สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องว่าจะพาไปวัดพระนอนจักรสีห์วรวิหารนะคะ ไปกันเลย
VantipChannel
วันนี้น้องว่ากำลังเดินทางไปวัดพระนอนจักรสีห์กันนะคะ ระหว่างทางอากาศดีมากเลยค่ะทุกคนอีกนิดเดียวก็จะถึงวัดพระนอนจักรสีห์แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวน้องว่าจะพาไปชมวัดนะคะ ตลาดด้วย อย่าลืมกด subscribe ให้น้องว่านด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้น้องว่านด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องว่านทำคลิปต่อไปค่ะ
ถึงแล้วนะครับ วัดพระนอนจักรสีห์วรวิหารครับ สวยมากๆเลยครับทุกคน
ช่วงประวัติศาสตร์ สอง นาทีค่ะ วัดพระนอนจักรสีห์วรวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ตั้งอยู่ในตำบลจักรสีห์ อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างตั้งแต่เมื่อใด แต่สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี โดยตามพงศาวดารระบุว่าในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา ได้เสด็จมานมัสการและซ่อมแซมองค์พระ โดยได้สร้างพระวิหาร พระอุโบสถ และเสนาสนะต่างๆ ขึ้นใหม่ ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า ได้เสด็จมานมัสการ และทรงบูรณปฏิสังขรณ์ปูชนียวัตถุต่างๆ
โหผลไม้ดอง
เออ นี่ผลไม้เจ้าดังนี่ไงนี่
สวยมากเลยค่ะ ป๊าป๊าจะไปไหนไม่รอเลย นี่เราลงไปเดินไหมเนี่ยเดินเนี่ย มาสิมาสิ
นี่นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ
มาสิ
บริเวณนี้เป็นบริเวณตลาดนะครับ ก็จะมีของกินสินค้าท้องถิ่นเยอะแยะเลยนะครับ
ตรงนี้สวย
น้องว่านตื่นเต้นมาก
นี่ นี่โคตรสวย
เดี๋ยวจะตัดภาพไปให้ดูบรรยากาศแบบเต็มๆนะครับ
สวยมากเลยอ่ะ
อ่า แล้วว่าไปไหนคะ ตอนนี้น้องว่านอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่วัดพระนอนจักรศรีวรวิหารเหรอ ตรงนี้เป็นอะไรตลาดน้ำ อ๋อ
ทุกคนเราจะไปเอาอาหารปลากันนะ
ขอบคุณขอบคุณด้วย
เข้ามาแล้วเข้ามา
ไปให้อาหารปลากัน
โอ้เสียวอ่ะ แล้วก็มีตังหยอดด้วยนะป๊า
จ้าโอ้ฟ้าไม่มีสั่งมาเลย สาธุ อ่าน้องว่านไปให้อาหารปลาแบบพี่ถ่ายเนาะให้อาหารปลาไปนู่นนู่นนู่น น้ำหนุนสวยจังเลย
ปลาเยอะมากเลยครับทุกคน
โอ้ยนี่ไงว่าไปไหนนี่ไง วิวยืนฝั่งข้ามน้อง ให้น้องได้ถ่าย
โอ้อันนี้ปลากระพงเหรอ
สติปัญญา
สติปัญญาเกิด
ปัญญาเกิดให้กับน้องว่าน
ให้กับน้องว่าน
ให้คุณพ่อคุณแม่
ให้คุณพ่อคุณแม่
คุณตาคุณยาย
คุณตาคุณยายคุณพี่
ให้ยายจ๋า
ให้ยายจ๋า
ให้ปู่ย่า
ให้ปู่ยาย ทุกคนจะพาไปตลาดน้ำกันนะ
สาม ที่ตลาดอะไรนะลูก
ตลาดน้ำ
ตลาดน้ำอะไร
เออ ตลาดน้ำค่ะ
ตลาดน้ำวัดพระนอนจักรศรี อากาศดี
ของน่ากินเยอะแยะเลยครับทุกคน เดี๋ยวจะพาไปเดินชมตลาดกันนะครับ นี่นะครับบรรยากาศตลาดก็จะประมาณนี้นะครับ มีของขายเยอะแยะเลยนะครับ เป็นพวก ผักพวก อาหารกินเล่นมีทุกอย่างเลยครับ ทางนี้ก็จะเป็นโซนของกินเล่นนะครับ ของกินจุกจิก มาเลือกซื้อกันได้นะครับ วัดพระนอนจักรสีห์วรวิหารครับ
น้องว่ากำลังออกจากวัดนะคะเดี๋ยวน้องว่าจะถ่ายให้ดูนะคะ ลูกปลาสวยมาก เดี๋ยวน้องว่าจะให้ทุกคนดูนะคะ น้องว่าสนุกมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องว่านด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวส่งท้ายไส้กรอกอร่อยๆสองไม้นะคะ ไปหาลุงโทนี่ไหม ก็จับสิ ถ้าเกิดว่าหนูล้างแม่มาของลุงโทนี่ก็จะว่าหนูสวัสดีค่ะคุณโทนี่ นะพี่มิว ฮะ อะไรนะ ไม่เอา ไม่